ผมเห็นอยู่อย่างเดียวเอาลงก่อนเอาลงก่อน ผมเห็นอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่ ดูเป็นมรรคเป็นผลมีกายหยาบให้จับต้องได้อะในโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร ของทางรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ก็คือการสร้างตึก ท่านตั้งใจสร้างตึกขึ้นมาหนึ่งตึก คือศูนย์อาคารสาธารณสุขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ตั้งงบปี 69 เสร็จเลย 70ดีมากผมชื่นชมจะได้ไม่เป็นภาระรัฐบาลถัดไปตอนปี 71 สร้างเร็วไปไวใช้ได้สร้างหนึ่งตึกถ้วนผมให้เพื่อนสมาชิกทายครับ ท่านประธานลองทายไปกับผมครับพี่น้องประชาชนทางบ้านลองทายไปกับผมครับ ว่าตึกหนึ่งที่สร้างเนี่ยออกมาเป็นกายหยาบ สร้างที่ไหน ทราบไหมฮะ พี่นนท์ทราบไหมฮะ ผมใบ้ให้ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นสสจังหวัดอะไร เฉลยขึ้นฮะ สร้างที่สุโขทัย ทำไมต้องสร้างที่สุโขทัย อ๋อ ราชธานีเก่า นะครับแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณต้องมาตั้งแต่รากเหง้าสมัยสุโขทัยแล้วอยุธยาได้ไหม ไปสสเต้ได้ไหมทวีวงโตทวีวงได้ไหมทำไมต้องสุโขทัยอ่ะ ถ้าเป็นผมผมไม่กล้านะท่านประธาน จะถูกคอรหาเอาได้แต่ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีมีเหตุผลที่ดี มาเล่าให้ฟังหน่อย หรือฝากกรรมาธิการงบประมาณไปเจาะดูหน่อยสิว่าทำไมต้องสุโขทัย